ขอความสุขความเจริญ ในศีลในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงบังเกิดมีแด่พุทธบริษัททุกท่าน วันนี้วันที่ 29 เดือนอะไรครับ วันนี้วันที่ 29 เดือนสิงหาคม เวลานี้นั่งอยู่ที่ประเทศเวียดนาม ประสบการณ์ธรรมะ ทั่วไปของผู้ปฏิบัติธรรมนั้นไม่ว่าจะชาติไหนภาษาอะไร เมื่อลงมือปฏิบัติอย่างจริงจังแล้วย่อมมี ลักษณะการปฏิบัติไม่ต่างกัน เพราะทุกชาติทุกภพ ทุกศาสนาที่นั่งสมาธินั้น เมื่อ ลงมือนั่งแล้ว ก็จะต้องมีปวดขา จะต้องมีง่วงเหงาหาวนอน แล้วก็จะต้องมีจิตฟุ้งซ่าน เราจะสังเกตเห็นว่าทุกภพทุกชาติทุกภาษาย่อมมีธาตุพุทธะคล้ายกันเหมือนกันหมด เพราะธาตุสี่นั้นไม่ได้แยกว่า คุณเป็นชาติอะไร ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมที่ไหนก็มีดินที่ไหนก็มีน้ำที่ไหนก็มีไฟที่ไหนก็มีลมดินน้ำไฟลมมาประชุมกัน เป็นธาตุสี่ที่พวกเราทุกคน อยู่กับมันทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันกับความเจ็บ อยู่ด้วยกันกับความแก่อยู่ด้วยกันกับความตายแก่เจ็บตายเป็นเรื่องของธาตุขันธ์เปลี่ยนแปลง ส่วนจิตคือพุทธะนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงจิตคือพุทธะนั้นดำเนินไปตามเนื้อหา สาระและใจความของมันเอง ดังนั้นพวกเราทุกคนพุทธบริษัททั้งหลายการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น อยู่ที่การฝึกจริงๆการฝึกสมาธินั้น แม้มันจะเจ็บ แม้มันจะปวด แม้มันจะง่วง แต่เมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วตัวเจ็บปวดเมื่อยง่วงต่างๆก็หายไปเองหมดเหมือนกันเพราะฉะนั้น ธรรมที่เราจะเห็นได้ชัดนั้นก็คือธรรมที่ว่าด้วยการฝึก การฝึกจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการที่เราจะเข้าสู่องค์การของสมาธิ สมาธินั้น เป็นกริยาอาการหรือว่าเป็นหลักการที่จะเป็นเครื่องหมายกำจัด3อย่าง 1. กำจัดความฟุ้งซ่าน แล้วก็กำจัดความเจ็บปวด แล้วในที่สุดก็ สร้างความว่างเปล่าขึ้นมาที่จิต ดังนั้นองค์ประกอบของสมาธินี้ ถ้าเราดูให้ชัดเจนพิจารณาให้ละเอียดแล้วก็ไม่มีอะไรยากเลย เพียงแต่ว่าเราหายใจเข้าไปเราก็ให้เรารู้ตามธรรมดาที่เราหายใจเข้า เราหายใจออกก็ให้รู้เราหายใจออก เมื่อจิตของเรามารับรู้เรื่องลมหายใจเข้าออก อย่างละเอียดอ่อนแล้ว อย่างชัดเจนแล้ว <coughs> จิตของเราเมื่อเรามาฝึกหัดให้ละเอียดอ่อนอย่างชัดเจนแล้ว เมื่อมันมารู้ลมหายใจเข้า และลมหายใจออกอย่างชัดเจนแล้ว ตัวรู้ตัวอื่น ความรู้สึกอื่นก็ไม่เกิดขึ้นเลย หมายถึงรู้สึกปวด รู้สึกเจ็บ ก็ไม่สามารถจะเกิดขึ้นมาได้ ด้วยเหตุนี้เราพุทธบริษัททั้งหลาย สมาธินี่มันเป็นเครื่องกำจัด ความฟุ้งซ่าน เป็นเครื่องกำจัดความทุกข์ คือความเจ็บปวด แล้วก็เป็นเครื่องกำจัดความ ไม่รู้ไม่เข้าใจ ดังนั้นเรานักปฏิบัติธรรมทุกคนที่เราจะฝึกธรรมนั้นก็หมายความว่าฝึกรู้ลมหายใจเข้า รู้ลมหายใจออกตามความเป็นจริงเท่านั้นเอง เมื่อจิตของเราตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจเข้าและลมหายใจออกจริงๆจนมั่นคงจนจิตตั้งมั่นแล้ว สมาธิธรรมก็จะเกิดมีขึ้นกับเราทุกคน เมื่อสมาธิธรรมเกิดขึ้นกับเราทุกคนแล้ว ความสงบสุขของจิต ความร่มเย็นของจิตความสบายของจิตรวมไปถึงเคราะห์ต่างๆในชีวิตเราทั้งหมดก็จะถูก กำจัดสลายหายไปหมด ไม่น่าที่ว่าเวลาเรามีปัญหาไม่สบายใจมีปัญหาทุกข์ใจอะไรต่างๆเราจึงเข้าวัดไปสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิก็เป็นการสะเดาะเคราะห์ให้กับตัวเราเอง ถึงแม้ว่าเราไม่เรียกว่าสะเดาะเคราะห์ เราก็จะเรียกว่าการไป เสาะแสวงหาความสุขที่แท้จริงภายในจิตเรา ความสงบสุขภายในจิตเราจริงๆนั้น ก็เกิดจากความสงบ การฝึกสมาธิการปฏิบัติสมาธิมันช่างพร้อมมากสำหรับพุทธบริษัทผู้มีความปรารถนาที่จะฝึกสมาธิเพราะอะไร เพราะอุปกรณ์ของการทำสมาธินั้นพวกเราทุกคน มีพร้อมมูลบริบูรณ์หมดแล้ว หายใจเราก็รู้ลมหายใจเราก็มี ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเราก็มี เพียงแต่เราระลึกรู้ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก อย่างชัดเจนตาม ความเป็นจริงเท่านั้นเองก็คือการฝึกสมาธิ ถ้าญาติโยมท่านใดที่มีความประสงค์อย่างชัดเจนจะกล่าวนามของพระองค์ นึกว่าพุทโธ ในใจหายใจเข้าพุทหายใจเข้าเมื่อสุดลมหายใจเข้าก็ให้เรานึกว่าพุท หายใจออกมาเมื่อสุดลมหายใจออกให้เรานึกว่าโธก็นึกพุทโธเท่านั้นเอง ลมหายใจมีพร้อมมูล สติเราก็มีสมบูรณ์ เพียงแต่เราไม่ได้ใส่ใจจดจ่อสอดส่องมองดูให้ละเอียด ถ้าเราใส่ใจจดจ่อส่องดูให้ละเอียด แล้วก็ตั้งสติไว้กับลมหายใจอย่างละเอียดสมาธิก็เกิดขึ้นเท่านั้นเอง เมื่อสมาธิเกิดขึ้นแล้ว เมื่อสมาธิตั้งมั่นที่จิตแล้ว ความรู้เท่าเข้าใจชัดตามความเป็นจริง ก็จะเกิดมีกับเราทุกคนโดยไม่มีอะไรที่เป็นเงื่อนไขเลย ดังนั้น เรานักปฏิบัติธรรมทั้งหลายที่พวกเราไปปฏิบัติกันก็หมายความว่า เราน้อมจิตตั้งใจที่เราจะสร้างบารมีธรรม ให้เกิดให้มีขึ้นในจิตของพวกเราทุกคน ขอความสุขความเจริญในศีลในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า จงบังเกิดมีแด่พุทธบริษัทผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านสวัสดี